อันนี้ก็เห็ดนางฟ้า ส่วนคนขายแม่นอีหยัง
นางฟ้า
นางฟ้าคือกันเนาะ ตัว เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเดินเข้ามานะครับ จอง บัตรจองตั๋วกันได้เลยเข้ามาชม ลูกวัวนะครับ ที่ออกก่อนกำหนดนะครับ นอนเฮ็ดอ้วยซ้วยอยู่นี่ บ่าวเต๋อขออนุญาตบาดข้อนำขอบพี่น้องเลย ช่วงนี้ปลาบ่หลายเพราะว่าน้ำโขงมันขึ้น เนาะแม่นบ่ ปลาบ่หลายครับ แต่ว่ากุ้งฝอยก็พอได้กินอยู่ นี่ ไต่งูงมอยู่ครับพี่น้องครับ อันนี้หัวปลาครับ หัวปลา กระโตมันสงสัยสิติดมองพี่น้องเอ้ยบ่มาบ่ได้ เลยเอาหัวมาก่อน <laughs> โอ้ยคุณน่ะ ม่วนละบาดนี้ แย่งกันซื้อผักหมดแล้วจะได้กลับไปเบิ่งบ่าวเต๋อพาพี่น้องมาเลาะตลาดครับ ตลาดหลัก3ครับพี่น้องครับนี่พากันย่างเบิ่งของอยู่ของกินหลายอย่าง มีเห็ดมีหอนมีหน่อไม้มีภาพยนตร์นะครับหลายอย่างครับพี่น้องครับมื้อนี้ เฮาก็ย่างเลาะไปนำกันนี่แหละเบิ่งแม่ค้าไปนำ หยอกผู้สาวไปด้วยนะครับ แล้วก็ผู้เฒ่านำไปหยอกไปเบิดแหละครับพี่น้องเอ้ย พอได้ม่วนได้หัวครับบรรยากาศของตลาดหลัก3ซึ่งบ่าวเต๋อ ยอมรับครับว่าตลาดหลัก3เป็นตลาดที่ใหญ่ ของท่าแขกแขวงคำม่วน ซึ่งเป็นตลาดเช้านะครับ ที่เพิ่นเอาของมาขาย แล้วก็มาซื้อแบบว่าเหมือนกับขายส่งนะครับ เป็นศูนย์การส่งสินค้าก็ได้ครับ ตลาดหลัก3นี่ ว่าง่ายๆว่าของกินของอย่างมันสิหลาย แต่ละตลาดแต่ละแม่ค้าก็สิมาหาซื้อเอาของเอาเครื่องอยู่นี่ แล้วก็ออกมาขายตามตลาดน้อยๆต่างๆนะครับ คือตลาดหลัก3เด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องอยากได้ของใหม่ๆของสดๆของแบบเรียวๆนะครับ พี่น้องต้องมาที่ตลาดหลัก3แต่ช่วงนี้แม่ค้าค่อย เราว่างงานเพราะว่าป๋าบ่มา เราเบิ่งแต่ Facebook เบิ่งแต่รายการของบ่าวเตอนี่แหละ <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับปะโลงโปงเปงจ๊วด อันนี้ก็เห็ดนางฟ้า ส่วนคนขายแม่นอีหยัง
นางฟ้า
นางฟ้าคือกันเนาะ ตัว แม่นความเล่าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้นางฟ้าซื้อมาจากไหนมื้อนี้นางฟ้าฮะ
แม่ค้านี่บ่
แม่นแหละ
แม่ค้าคือลำ
น้องลำบ่เอาลุกขึ้นเลยไหม
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นลำเลยเออน้องลำน้องลำ <laughs> ซอยกันทำมาหากินได้การแบบนี้เดี๋ยวสิเอาของมาต้อนเด้อ
ใส่กันทำมาหากินเนาะ โดย
อันเงินเขาไอ้สิเอาของมาต้อน
โดย
น้องลำเด้อเอาลำจักบาทกันนะเอาลำกัน
อ่ะ
นี่ <laughs> โอ้ได้การ
พอแล้วพอแล้ว จะ
แบบนี้
ได้สิดังนะ
เออดังดังดังน้องลำตลาดหลัก3พี่น้องครับ บ่าวเตอร์ก็มาเก็บเอารอยยิ้มนะครับพี่น้องครับเอามาเก็บเอารอยยิ้มนะครับของแม่ค้านี่นั่นเรายิ้มเลยว่านั่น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 ยิ้มเลยครับ เออ ง่วงมาทางขายเนื้อก็ยิ้มเหมือนกันเอาเบิ่งได้เอาเบิ่งเราสิทนได้บ่เอา เอาใส่ยิ้มด้วย หันมายิ้มมาดู นี่ โอ้ย <coughs> คนซื้อก็ยิ้มคือกันนี่ เบิ่งเด้อนี่ อันนี้ลาวก็ยิ้มละ อัน FC บ่าวเต๋อก็สิเว้าล่ะครับว่า บ่ได้เบิ่งอะเนาะ แนวอยู่แนวกินว่าซั่น หาถ่ายแต่ฮอยยิ้มมาเนาะว่าซั่น โดย กินกับหยัง ไปเบิ่งลาวก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งผู้สาวทางนี้ก่อน นะเด ให้ลาวยิ้มใส่กล้องให้ก่อน อันนี้น้องหยังนะ
ชื่อไม้
น้องไม้วะ โดย ขอบใจเด้อ คนทางคนกับตลาดคือกันครับพี่น้องครับ ทางคนกับตลาดขายส่ง แบบขนส่งเลยครับพี่น้องครับ โอ้ รถ 10 ล้อใหญ่ครับนี่
ล้อน้อย
เออ ล้อน้อยเนาะ ล้อน้อย ล้อน้อย ขายทางนี้ครับพี่น้อง เอายิ้มซะก่อน นี่ ยิ้มดีๆ หันมายิ้มดีๆ หันมายิ้มดีๆ ยิ้มดีๆ นะ หนึ่ง สอง หันมา ยิ้ม นี่ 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 เออ ฮอยยิ้มต้องตาครับพี่น้องครับ คันเฮาได้ยิ้มแล้วเฮามีความสุข เบิ่งอ้ายลาวกินข้าว เกือบสิเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย เกือบสิเบิดแล้ว แสดงว่าแซ่บหลายเติบอยู่
แซ่บ แซ่บ
เออ เบิ่งดูแต่ละคน มีรอยยิ้มที่น่ารักนะครับ เอายิ้มอีกบาทนะ ก่อนสิไป
ก่อนสิไปแล้วยิ้มใส่เรานี่
เออ ยิ้มใส่เราเนี่ยว่าซั่น เออ คันมาทางพี้ก็สิเป็นประเภทของสดครับพี่น้องครับ ของสดของใหม่ เออ ของสดของใหม่ ของกินของอยาก ของแซ่บของนัวครับ ตลาดหลัก 3 ครับ กองเก้งเพ่งครับพี่น้องครับ มาบ่ต้องย้านอดตายเด้อครับเด้อ คันบ่มีเงินก็บอกลาวได้อยู่ เออ
โอนมาก็ได้
โอนเอาก็ได้เด้อพี่น้อง รับโอน นั่นว่าเด้อ เออ
แต่บ่รับติดหนี้
ฮะ รับบ่เงินไทยฮะ รับ เอา ตะกี้น่ะ เขาบ่ได้ใช้เงินเหรียญน่ะนะ
ใช้เงินเหรียญ
เขาบ่ได้ใช้เงินเหรียญบ่ตะกี้ เดี๋ยวนี้เขารับเงินเหรียญบ่ เงินเหรียญก็เอาแม่นบ่
เงินเหรียญก็เอา
แลกได้แม่นบ่เดี๋ยวนี้
เอาไปแลกที่บ้านเจ้าเลย
เอา เพิ่นก็ไปขวมไปซื้อเครื่องในบ้านเฮาแม่นคือกันแม่นบ่
แม่น
เออ เอาไว้จ่ายค่าสำรองสำล้อไว้ซั่นเนาะ เออ แม่นความลาว แม่นความลาว
เหรียญดอลลาร์ละฮับ เหรียญบาทละบ่ฮับ
ลาวทรงสิฮ้อนขนาดเด้ ต้องหาพัดลมให้ลาวเด้
เด้พัดลมนี่แหละ
เหื่อฟดเหื่อฟายเขาเลย
บ่มีเห็ดเฟืองหา
บ่มีเห็ดเฟือง มีแต่เห็ดฟาง
เห็ดฟาง
ไปไสเด้กะต่าใหญ่น่ะนะ ฮะ ไปทางใด เออ กะต่าใหญ่ กะต่าใหญ่อยู่น้องเอ้ย เออ หยอกเพิ่น โอ้ เริ่มมาแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ปลาเริ่มมาแล้ว ปลาเริ่มมาแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ครับ บ่าวเต๋อขออนุญาตบาดคอนำครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ปลาบ่หลาย เพราะว่าน้ำโขงมันขึ้นเนาะ แม่นบ่ ปลาบ่หลายครับ แต่ว่ากุ้งฝอยก็พอได้กินอยู่ นี่ ไต่งูงบๆ อยู่ครับพี่น้องครับ ก็เป็นของกินของแซ่บได้ เอาไปตำป่น แม่ค้าก็เป็นสีเหงาๆ วันใดวันหนึ่ง นั่งแกะในบักลำไยกินไปพลางๆ เพราะว่าบ่มีปลาให้คั่ว ปกติลาวสิคั่วปลาแล้วก็ขูดปลาตองอะนะ มายามใดลาวก็สิขูดปลาตอง ขูดปลาตอง แต่มามื้อนี้ปลามีอยู่สองสามกองพี่น้อง นี่ อันนี้ปลาหยังนี่ ปลาขาว ปลาขาว อันนี้ปลาตองน้อย อันนี้ปลานาง อันนี้ปลานาง ส่วนนั้นปลาแห้งครับพี่น้อง ปลาแห้ง ปลาแห้งพี่น้องเอ้ย อันนี้หัวปลาครับ หัวปลา กะโตมันสงสัยสิติดมองพี่น้องเอ้ย บ่มาบ่ได้ เลยเอาหัวมาก่อน
กะโตมันน่ะติดโควิด
ฮะ ติดโควิดบ่ กะโตมันน่ะ
กะโตมันติดโควิด
โอ้ นี่เด้กะโตมันอยู่ กะโตมันอยู่นี่ กะโตมัน
เจ้าขายมาแล้วตอนมัน
ขายไปแล้วตอน นี่พี่น้อง
ตัดตอนขาย
อันปลาเป็นลายๆ นี่ปลาหยังอันนี้
ปลาดอกไม้
ปลาดอกไม้
บ่
ฮะ
ปลาดอกงิ้ว
ปลาดอกงิ้ว โอ้ ปลาดอกงิ้วก็มี เออ ได้การ ปลากดพี่น้อง ปลากด ปลาค่อ เออ คัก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  คักอยู่ อันนี้แต่ว่าบ่หลายเด้นี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำโขงมันหลาย นี่ ซื้อเมือเป็นกระสอบกระสอบเลยนี่ ปลานี่พี่น้อง เพิ่นซื้อเมือ สงสัยสิเอาเมือไกลอยู่เนาะ แม่นบ่ อยู่บ้านใด พูดดิ สิไกลอยู่ดอก เบิ่งลาวเฮ็ดหน้านะ พูดแล้ววะ <laughs> เออ ปลาตะเพียน นี่ ปลาตะเพียนบ่นี่
ปลาเปี้ยน
ปลาเปี้ยนบ่ โอ้ ปลาเปี้ยน
30 ก็บ่ได้บ่ ได้จักโต
ผู้สาวขายปลา ลูบไปก็ลูบมา ลูบมาก็ลูบไป ลวยไปลวยมา ปลาก็ได้ เออ คันมันอยู่ในน้ำของนี่คือสิบ่ทันมันดอกกะว่า ส่วนนี้ปลาแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนใหญ่ๆ เส้นใหญ่ๆ มันจั่งแซ่บ เนี่ยแม่ลาวเฮ็ด แซ่บพี่น้อง ส้มหมู ส้มงัวก็แซ่บของลาว บ่าวเต๋อซื้อไปกินมื้อนั้นก็ โอ้ย จนเลียนิ้วโป้ง เลียโป้ตีนโป้มือ <laughs> ตอนนั้นส้มปลาน้อยบ่
โดย
ส้มปลาน้อย เฮ็ดใหม่ๆ พี่น้อง เต็มกระปุก อันนี้เป็นถุง อันนั้นก็ในกระปุกนี่ ส้มปลาน้อย โอ้ย หอมขนาด ว้าย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย ลาวตักใส่ถุงนะ มัดเป็นถุงเป็นต้งเป็นต้งไว้ น้ำลายเหยเลยบ่าวเต๋อก็ได้ เออ ทางพุ้นขายนกครับพี่น้อง อันนี้ขายนกครับพี่น้องครับ ขายนก นกกระทาบ่ บ่มีนกยูงบ่ มีแต่ตัวยุงบ่ <laughs> ว่าถ้ามีนกยุงสิเอาจัก 2-3 ตัวอยู่ <laughs> อันนั้นแม่ค้าน้อยครับพี่น้องครับ ใส่ถุงเรียบร้อย เงินใส่กระเป๋าเจ้าของครับพี่น้อง <laughs> เงินใส่กระเป๋าเจ้าของได้เงินน่ะ เพิ่นบ่ได้ให้แม่เพิ่นได้ ได้การละนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่เฮามาเยี่ยมมายามพี่น้องป้องปายเฮาทางฝั่ง สปป.ลาว ตลาดหลัก3 ท่าแขก แขวงคำม่วน ได้ปลาเมือแล้วก็คึดฮอดหน้าผัวแล้วบาดนี้ สิเฮ็ดหยังให้กินน้อละบาดนี้ อีหลีได๋ คนมีผัวหั่น คนมีผัวน่ะบ่ได้คึดนำหยัง คึดแต่นำผัว ลูกแท้ๆก็บ่ได้ปานใดดอก อีหลี นี่ เบิ่งนี่ เบิ่งตัวอย่างลาวนี่ นี่เห็นบ่ คันซื้อปลาเมือนี่ จ้างก็บ่กินลูกลาวหั่น ลาวคึดใส่ผัวลาวพุ้นแหละ <laughs> ย่างไป เว้าไปเนาะ บ่าวเต๋อเจ้าก็ได้ เว้าไปเรื่อยๆ พุ้น ก็เว้าไปนี่แหละ พอได้หยอกได้หัว พอได้ยิ้มได้แย้ม พอได้แจ่มได้ใส เป็นฮ้านเจ้าเก่าเจ้าประจำครับ ฮ้านส้มผัก ผักส้ม คนขายก็งามคือเก่า ปากแดงไปไว้อยู่ อันนี้นี่ เบิ่งหน้าเบิ่งตาลาวแล้วนี่ ลาวเริ่มที่สิบ่กังวลนำผัวลาวปานใดแล้ว ลาวปล่อยวางได้แล้วนี่ ลักษณะนี้ ลาวยิ้มได้นี่ คันหน้าเคร่งๆ คือบางคนนี่บ่ได้ครับ คันเว้าเรื่องผัวมา <laughs> ตกลงเจ้าสิมาพาไปตลาดหรือสิพาเว้าเรื่องผัวบ่าวเต๋อ อันนี้ก็สาวขายหน่อไม้กระแสนเนาะ ขายดีบ่ช่วงนี้ บ่ติ ได้มื้อละจักแสน บ่ได้หลาย ขายหน่อไม้กระแสน ได้บ่ฮอดแสนพี่น้องเอ้ย <laughs> ซื้อมันซื่อๆ อะนะ โอ้ มันหยังอันนี้ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขอเดินเข้ามานะครับ จองบัตรจองตั๋วกันได้เลย เข้ามาชมลูกวัวนะครับ ที่ออกก่อนกำหนดนะครับ นอนเฮ็ดอ้วยซ้วยอยู่นี่ โอ้ยเนาะ คันอยู่เมืองไทยเขาเอาธูปเอาเทียนมาใส่ได้นี่ แต่ว่าจุดธูปจุดเทียนขอเลขขอเบอร์แล้วนี่ ก็อยู่นี่เสือเอาไปนึ่งเนาะ แซ่บเนาะ เฮ็ดแจ่วส้ม บ้า ได้การขนาด หน่อไม้กระแสนคือเก่าครับพี่น้องครับ ยามมันเนี่ย ยามนี่เนาะ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ยามหน่อไม้กระแสน
กระแสน
เนี่ยครับพี่น้องครับ เบิ่งลักษณะของคนที่คึดยากนำผัวนี่สิเป็นจังซี่นะครับนี่ นำแล้วนี่กำลังนำอยู่ <laughs> บ่าวเต๋อเบิ่งออกครับ เพราะว่ามีประสบการณ์
ไปเบิ่งอันนั้นเลยค่ะ
ฮะ
น้องควายน้องวัว
น้องควายน้องงัว
แม่น
อันนี้เบิ่งเห็ดปวกซะก่อนโอ้ยบ่แม่นครับ
เฮ็ดละโงก
เห็ดละโงกครับ อันนี้ไข่มันบ่
แม่น
เอาไปเฮ็ดไข่ดาวได้อยู่บ่ฮะ
ไข่ดาว
ทอดไข่ดาวเห็ดละโงกคือสิแซ่บครับพี่น้องครับ เพราะว่านี่คือไข่เห็ดละโงกครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดไข่ดาวกินแซ่บๆเนาะคือสิมันเนาะ <laughs> เอ้ยเนาะ หันมาทางพี่ครับกับสิมีอาหารการกินหลากหลายเมนู มีปลาบ่ไหล เพราะว่ามันอยู่ในกะละมังครับพี่น้อง <laughs> อันนั้นก็แม่นเต่าเอาไปปล่อยร้านนี้เพิ่นเน้นปล่อยครับ เน้นเอาไปปล่อย แต่ว่าบ่าวเต๋อซื้อมาก็บ่ได้ปล่อยใส่ดอกปล่อยลงท้อง <laughs> ปล่อยลงหม้อ <laughs> อันนี้ก็ปลาครับพี่น้องครับกองเก้งๆอยู่พี่เฮ็ดปลาแห้งพร้อมในเราเฮ็ดตอนบักใหญ่ๆเนาะแม่ค้ามางามแท้นี่ เออ ถ้าเราเป็นสาวนี่สิกลัวหมู่อยู่เด้กล้าว่า น่ะแม่ค้าน่ะได้การได้ลาว เออ มันอยากได้การหั้นนะผักพี่น้อง เป็ด2ตัวครับ อันนี้เป็ด2ตัว เป็ดยังเหลือ2ตัวเด้อครับเด้อมาเอา หน่อไม้ดำครับอันนี้ครับเป็นหน่อไม้ดำที่หากินยากครับพี่น้องครับ ต้องขึ้นไปเทิงฟ้าอยู่ประมาณชั้นดาวดึงส์ครับจังสิได้หน่อไม้นี้มาครับ เป็นหน่อไม้ดำ <laughs> บ่แม่นบ่แม่เขาเผาบ่เขาเผาเนาะ <laughs> เออโอ้กระปูตัวนี้ไหมกระปูบ่มีอ่องครับตัวนั้นกระปูมีอ่อง มัดไว้ให้เรียบร้อยอ่องต่อง ของกินอีสานบ้านเฮาครับ หรือของกินลาวๆก็มีหลายหลวง หน่อไม้กองเจ้งเพ่งคือกันงวกมาทางพี่นะครับ เลิกอาชีพขายปลาเป็นที่เรียบร้อยครับ หันมาขายหน่อไม้ <laughs> หันมาขายหน่อไม้แล้วครับแต่ก่อนขายปลาขายบ่ดีปานใดครับ สู้หน่อไม้บ่ได้ก็เลยเอาหน่อไม้มาขาย แล้วก็ลักเบิ่งเฟซหมู่ แล้วก็เข้าไปส่องเบิ่งเฟซไผบุนี่ <laughs> เออโอ้นั่นแม่ค้าขายหอยครับ หอยเราก็ดำๆจักหน่อยล่ะครับพี่น้องเอ้ยมีหม่องดำมีหม่องขาวหอยเราฮะ
หาหอย
เยื่องอย่างกันเยื่องเดี๋ยวอย่าซื้อเยื่องหน้าเพราะว่าส่วนลายหน้าเขาผ่ามันเพิ่ติดติดทนนานเขามันบ่ออก
เออ <laughs> เออเห็ดปวก
ปวกอ้าย
เห็ดปวกอ้ายเอ้ย อันนั้นก็ปลา
ปลา
นี่แม่ค้าใส่เสื้อสีเหลืองเฮ็ดใจไรอยู่มื้อนี้เป็นตาเบิ่งของลาวจบเจืออยู่เดะยิ้มหวานยิ้มหวานแม่ค้าก็ยิ้มหวานเว้าม่วนคุยม่วนแหละเฮ็ดจั่งใดซะชีวิตเราก็มีชีวิตเดียวนี่ล่ะ
ได้เท่าใดน่ะ
อันนี้กบน้อย
ที่ได้ไหนเอ้ย
กบน้อยกับปูน้อย หือ
จังมัด 5,000
เออ หั่นน่ะ
เจ้าก็เบิ่งมัดของค่อยใหญ่แท้
อ๋อ ของเราใหญ่อีหลีเด้ เนาะ ของเราใหญ่เด้ ของเรา
แม่นะ
นั่น
หน้าเลย
โอ้ นี่เรา กบนา เพราะว่าเลี้ยงอยู่ในนาเนาะ
เลี้ยงดอกยามนี้ค่ะ
<laughs> บ่เลี้ยงดอกเนาะ มันใหญ่เองแม่นบ่ ฮะ
บ่ บ่น้องสาว
ว่านำข่อยบ่ หรือว่านำไผ
ว่าน้องสาว
ว่านำน้องสาว ปลาเด้อ ปลาเด้อ
ปลาโล 25
โลละ 25 เด้อ สิเมือแล้ว ไล่เงินแล้ว สิเมือแล้วหวา
ยัง
ยังเนาะ อันนี้เป็นของกินพี่น้อง ของกินอันนี้พี่น้อง ไส้อั่วแน่ ลิ้นหมูแน่ ไส้หมูแน่ เลือดหมูแน่ เลือกเอา เลือกเอาเลย แซ่บ โอ้ กำลังกินข้าวตัวนี้ สมพอเพิ่นบ่หันมาหาเฮาเนาะ เพิ่นย้านเฮากินนำนะ เพิ่นย้านมันเบิด <laughs> เพิ่นย้านมันเบิด บรรยากาศตลาดข้างหลังนะครับ โอ้ย พุ่นน่ะ ม่วนละบาดนี้ แย่งกันซื้อผักหมดแล้วจะได้ กลับไปเบิ่งอีกรอบก่อน
15,000 อยู่บนรู้หรอ 15,000
เอ้อ แม่ค้ามาหาเลาะเองละบัดนี้ ซื้อหยังแม่ค้า บ่ เจ้าบ่ไปบ้านนาดบ่มื้อนี้
เจ้าบ่เปิดก็ไป
ฮะ โอ้ มันเปิดแต่วันอังคารเนาะ เออ เมื่อวานเราก็ไปอยู่ในเมื่อวานเห็นเราอยู่
เอ๊ะ จะไปขายอัน ไปขายกบขายเขียดเธอก่อย
เออ
แม่ค้านี่ก็
พุ่นน่ะ เราซื้อเมือหลาย เรากินแต่ขนมเฮ้ยเนาะ สมพอเราหน้าใส เรากินขนมหลาย กินแต่ของหวานบ่
เคยนุ่งเบอร์ S วันนี้มานุ่งเบอร์ M
ฮะ เจ้านุ่งเบอร์ M บ่ เดี๋ยวนี้หาได้ เออ หยอกแม่ค้า หยอกคนซื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เออ ฮะ เอามือเฮ็ดหยังกินเนาะไม้นั่นน่ะ เอามือไฟบ่ <laughs> กินบ่ได้เลยเนาะ เป็นไงขนมเจ้าแซ่บอยู่บ่ เออ เหนียวหนึบๆ บ่ เจ้าไปซื้อมาแต่ไส
เด้อจ้ะ
ขนมป้านพู้นน่ะ โอ้ อยู่ฝั่งพุ้นเนาะ เอาไปแลกกันเนาะ ถ้าเจ้าเนาะ เออ ซื้อมาแลกกันพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวต้ม ข้าวต้ม ข้าวต้ม ขนมละมื้อนี้ฮะ เออ พระตีกลองมื้อนี้
วันพระเด้
เออ วันพระแล้วมื้อนี้ พระก็ตีกลองละ ข้าวต้ม ข้าวต้ม ขนมละเต็มวัดละบัดนี้ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ได้เวลาดูหนังกันแล้วนะครับ เราได้กางจอมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หนังของเราก็พร้อมที่จะฉายกันแล้วครับ เดินทางเข้ามา พบกับหนังเรื่องแกบและหำฮะโอ้ยเนาะและยงชัยภาพยนตร์ขอนำเสนอ แม่ค้าขายหนังเอ้าแม่ค้าขายหนังที่ยังไงคือขึ้นหลายใช่ไหมโอ้ยแม่ค้าขายหนังจะขึ้นหลายได้แล้วนี่คือสิขึ้นน้ำลูกสิขึ้นน้ำผัวสิขึ้นน้ำหยังแหละเนาะเจ็บหัวแทนเราดิ ร้านจามในตำนานก็ไม่มาครับวันนี้ มีแต่เต่าละลานะครับ ตั้งโคโลอยู่บ่มาจอย ร้านในตำนานคันมาตลาดหลักสามนี่ครับ ก็จะได้เห็นซีนนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของตลาดหลักสามเห็นปลาส้มนั่นสิล่ะครับนี่ส้มไข่ปลานี่ใบตุอันนี้ปลาไข่ปลาไข่ส้ม
ปลาเค็มไข่
ปลาเค็มไข่นะพี่น้องไอ้ไปห้องพิษได้บ่ได้กินได้ <coughs> ปลาเค็มไข่ส้มปลาต้อนนั่นแหละครับนี่แม่ค้าแม่ข้าวก็งามปานนี้ข้าวเดียวกับเบิดเนาะขายดี
<coughs>
นี่เฮ็ดนี่เฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ดนางฟ้านี่เบิ่งนี่นี่
หมดละนางมา
นี่ ฮะเฮ็ดอีหยังก็
เห็นนางฟ้าเห็นนางฟ้า
เฮ็ดนางฟ้าคนเด้
นางมาร
นางมารเฮ็ดนางฟ้าคนขายพนางมารมาเนี่ยโอ้ยเนาะเป็นนางเอกซะแล้วเนาะเรางามป่านนี้เนาะเห็นว่าก็ได้แล้วเราก็หันหน้ามาทางนี้ซึ่งวันนี้เป็นวันพระ
การแนมได้หาวกี่ลาย
ฮะ
การแนมกล้องเลยกี่ลาย
โอ้ยเนาะ
เปล่าไม่ตาหน้าคนแนมได้เอาเลยเอาเลยตาหน้าเอาแนมได้
บ่แม่น บ่ได้ก้มนะ
บอก
เรากำลังสวดมนต์วันพระนะ
เอาเลยตาหน้าเอาแนม
หันธรรมยังพุทธสาภิคิติงกะโลมาเส